นี้นะครับ แต่ก่อนอื่น
ค่ะ
เชอรี่
ค่ะ
อายุเท่าไหร่ไม่อยากจะถาม เอาเจนไหนดีกว่า
โหอย่าถามเรื่องอายุเลย เพราะว่าถ้าถ้าดูที่รูปร่างหน้าตาน่าจะอ่อนกว่าอายุไง
ประมาณ สามสิบ นิดๆ
<laughs> ประมาณนั้นแต่เอาจริงๆอ่ะเป็นคนอยู่ใน Gen X
อายฝนบ้าง
Gen X เออ
Gen X เพราะอะไรที่ถามที่ถามเรื่องของอายุกันเนี่ย
เออ ค่ะ
ลองมาดูนะ
อืม
ปีนี้เขามีการพูดถึงเอาเกณฑ์อายุ ถ้าดูโพลก่อนหน้านี้ที่ออกมาหลายๆโพลหลายๆสำนักเนี่ยเขาจะบอกเลยนะว่ากลุ่มคนอายุเท่านี้ สิบแปดถึงสามสิบ จะเลือกพรรคนี้ สามสิบถึงสี่สิบห้า คือเขาพยายามที่จะดูในเรื่องของกลุ่มอายุแต่ละอายุว่าแนวทางของการเลือกการตัดสินใจที่จะเลือกพรรคการเมืองสักพรรคมีเหตุผลอะไร มีอะไรเป็นตัวในการตัดสินใจที่จะเลือก
ค่ะ
ดังนั้นเขาก็เลยอ่ะลองแบ่งกันไปเลยตาม generation ตามอายุต่างๆ ตามช่วงอายุว่าคนแต่ละช่วงอายุเนี่ยนะครับมีจำนวนประมาณเท่าไหร่
ค่ะ
จากจำนวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทั้งหมดเนี่ยนะครับกว่า ห้าสิบสอง ล้านคน เอาลองไล่ดูนะครับว่าคุณผู้ชมเองอยู่ในเจนไหน แล้วเจนที่คุณผู้ชมอยู่เนี่ยที่เขาว่าแนวโน้มคาดการณ์ว่าเนี่ยน่าจะเลือกในโซนแบบไหนรูปแบบไหน เป็นการเปิดเผยของสำนักทะเบียนกลางกรมการปกครองครับ
ค่ะ
ได้เปิดเผยจำนวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งในวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ พฤษภาคมที่จะถึงนี้ แยกตามช่วงอายุแบบนี้ ช่วงอายุเรียกว่า generation นะครับ จากผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง ห้าสิบสองล้านสองแสนสี่หมื่นหนึ่งพันแปดร้อยแปด คน อ่ะ กลุ่มแรกก่อน before baby boomer ก็คือเกิดก่อนปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด อายุประมาณตั้งแต่ เจ็ดสิบเจ็ด ปีขึ้นไปนะครับ
ค่ะ
จำนวน สองล้านเก้าแสนห้าหมื่นหกพันหนึ่งร้อยแปดสิบสอง คน กลุ่มที่สอง กลุ่ม Generation Baby Boomer อันนี้เกิดระหว่างปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยห้า อายุประมาณ ห้าสิบแปด ถึง เจ็ดสิบหก ปี เก้าล้านสามแสนสองหมื่นหกพันสามร้อยสิบสี่ คน กลุ่มที่สาม อันนี้จะเป็นกลุ่มที่เยอะที่สุดนะ เป็น Generation X เกิดระหว่างปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหก ถึงปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก อายุตั้งแต่ประมาณ สี่สิบสอง ไปจนถึง ห้าสิบเจ็ด ปี เฮ้ย เชอรี่ สี่สิบ กว่าแล้วเหรอ
อ่า เห็นไหมคะ บอกแล้วว่าหน้าตามันยังไม่ถึง
อ่ะ กลุ่มนี้ที่บอกว่าเยอะสุดนะ
<laughs> ค่ะ
Generation X เนี่ย สองพันห้าร้อยหก ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบหกประมาณ
ค่ะ
สี่สิบสอง ถึง ห้าสิบเจ็ด ปี จำนวนกลุ่มนี้เยอะที่สุดคือ ยี่สิบล้านแปดแสนแปดหมื่นสองพันสองร้อยสามสิบห้า คน Generation Y ครับ เกิดระหว่างปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบหก อายุประมาณ ยี่สิบหก ถึง สี่สิบเอ็ด ปี จำนวน สิบเจ็ดล้านเก้าแสนแปดหมื่นสามพันสามร้อยห้าสิบห้า คน และกลุ่มสุดท้ายคือ Generation Z หรือว่า C เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
เกิดระหว่างปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด จนถึงก่อนวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้า ร้อยสี่สิบแปด อันนี้อายุประมาณ สิบสองถึงยี่สิบห้า ปี หนึ่งล้าน เก้าหมื่นสามพันเจ็ดร้อยยี่สิบสอง คนครับ
ค่ะ ทีนี้มาดูแยกรายละเอียดเป็นรายจังหวัดกันบ้างนะคะ ก็พบว่าในส่วนของพื้นที่กรุงเทพมหานครเนี่ยมีกลุ่มผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง คือต้องบอกก่อนนะคะ อย่าง เจเนอเรชันที่บอกมาเนี่ย กลุ่ม Generation X เนี่ย ตรงนี้จะมีมากที่สุดก็คือกว่า
ฮะ
ยี่สิบ ล้านคน ในกรุงเทพเนี่ยก็ถือว่ามากสุดทีเดียวนะคะ อยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยแปดสิบแปด คนค่ะ รองลงมาในพื้นที่กรุงเทพจะอยู่ใน Generation Y จำนวน หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่นห้าพันสามร้อยสามสิบเจ็ด คน กลุ่ม Generation Baby Boomer แปดแสนหก แปดแสนหกหมื่นเก้าพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด คนนะคะ ส่วนกลุ่ม Before Baby Boomer นะคะ สองแสนเก้าหมื่นห้าพันสามร้อยสอง คน และกลุ่ม Generation Z หรือ Z เนี่ยล่ะจำนวน แปดหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด คน ทางนี้ก็พบว่าประชากรอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปเนี่ยก็มีทั้งหมดนะ อย่างที่บอกไปผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งก็คือกว่า ห้าสิบสอง ล้านคนนั่นเอง เพราะฉะนั้นประชากรกลุ่มใหญ่ที่สุดในสนามเลือกตั้งครั้งนี้ คือกลุ่มผู้สูงอายุที่มีอายุ ห้าสิบแปด ปีขึ้นไป จำนวน สิบสี่ล้านสามแสนเจ็ดหมื่นแปดพันสามสิบเจ็ด คน ซึ่งคิดเป็น ยี่สิบเจ็ดจุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์ ของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทั้งหมด ขณะที่กลุ่มที่มีสิทธิ์เลือกตั้งครั้งแรกหรือว่า First Vote เนี่ยนะคะ มีอายุก็คือ สิบแปด ถึง ยี่สิบสอง ปี อยู่ในจำนวน สี่ล้านหนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยสาม คน คิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทั้งหมดค่ะ
โอ้ถ้าเป็นอย่างนี้แล้วพรรคการเมืองน่าจะมีข้อมูลนี้อยู่บ้าง เพราะแต่ละพรรคก็พยายามที่จะเจาะกลุ่ม
อืม ค่ะ
ตอนนี้เยอะสุดนะครับสำหรับอายุคือกลุ่ม Baby Boomer
ค่ะ
ห้าสิบแปด ปีขึ้นไป สิบสี่ ล้านคนตรงนี้เนี่ยนะฮะก็ถือว่าเป็น ยี่สิบเจ็ดจุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์ ของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเทียบกับ
ค่ะ
First Voter
อืม
คือคนที่จะสามารถเลือกตั้งครั้งแรกได้เนี่ย สี่ ล้านคนเองคิดเป็นเพียงแค่
อืม
เจ็ดจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ครึ่งครึ่งเลยทีเดียว นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเอาเป็นว่าสิทธิ์ของการเลือกตั้งแต่ละคนอยู่ในมือแล้วนะครับก็ไปใช้สิทธิ์เอามาดูกัน สิบ จังหวัดที่ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งกลุ่ม First Voter ที่ต่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งมากที่สุดเนี่ยนะครับอันดับหนึ่ง First Voter จะมากสุดที่ปัตตานี สิบสองจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ รองลงมายะลาครับ สิบเอ็ดจุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ นราธิวาส สิบเอ็ดจุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ ตาก สิบจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แม่ฮ่องสอน สิบจุดสามสองเปอร์เซ็นต์ สตูล เก้าจุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ กระบี่ เก้าจุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ สงขลา แปดจุดเก้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ กาญจนบุรี แปดจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ และลพบุรีนะครับ แปดจุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ ส่วน สิบ จังหวัดที่ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งกลุ่มผู้สูงอายุมากที่สุดนี่อันดับหนึ่งที่ลำปางครับ สามสิบห้าจุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ รองลงมาคือลำพูน สามสิบห้าจุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ สิงห์บุรี สามสิบห้าจุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ แพร่ ชัยนาท พะเยา สมุทรสงคราม อ่างทอง อุตรดิตถ์ และเชียงใหม่ไล่มาตามลำดับ อันนี้คือ สิบ จังหวัดที่กลุ่มผู้เลือกตั้งนะครับที่มีสิทธิ์เลือกตั้งเป็นผู้สูงอายุมากที่สุดตามหน้าจอณขณะนี้ครับ